รู้หรือไม่ว่าแต่เดิมนั้น Sky Rider ตั้งใจให้เป็นการ reboot ซีรีส์ดั้งเดิมอย่าง Kamen Rider หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง โดยนำทีมพื้นฐานในภาคแรกกลับมาใหม่ ซึ่งทำให้ในช่วงแรกของการออกอากาศ Sky Rider จะถูกเรียกว่า Kamen Rider เพียงอย่างเดียว
君こそ仮面ライダーだ。
お前は仮面ライダー。うん、仮面ライダー。
โดยชื่อ Sky Rider นั้นจะถูกกล่าวถึงครั้งแรกโดยผู้บรรยายในตอนจบของตอนที่ ยี่สิบ และ Kamen Rider Stronger จะเรียกเขาว่า Sky Rider ในตอนที่ ยี่สิบเอ็ด และหลังจากนั้นเขาก็จะถูกเรียกว่า Sky Rider ตลอดมา
絶体絶命のスカイライダーの前に。スカイライダー、スカイライダー。
และถึงแม้ว่าจะถูกเรียกว่า Sky Rider แต่ในช่วงหลังของซีรีส์นั้น ตัวของ Sky Rider นั้นก็จะไม่ได้แสดงการบินให้ผู้ชมดูเลย ซึ่งคาดว่าน่าจะมาจากงบที่น้อยลงนั่นเอง